อ้าวก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ มาพบกับผมกล้าคนเดิมเพิ่มเติมคือ กลับมา map เดิมอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ในช่อง GennetGree Channel แล้ววันนี้กลับมาใน Roblox ใน map ที่ท่านผู้ชมรอคอย นั่นก็คือ parkour ฟากัวฟ้าคู
Okay.
ทุย ใช่แล้วจ้า เรามาอยู่ใน map parkour แล้ววันนี้ พิเศษเลย สิ่งที่ ทุก กูเป็นเหี้ยอะไรวะกูวันนี้เราจะมารีวิว gamepass ต่างๆ gamepass แบบ
Okay.
เอ่อไม่ใช่ทุก gamepass นะ ใครที่หวังจะดู gamepass ทุก gamepass ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ผมไม่ได้มารีวิวทุก gamepass หรอก ผมจะมารีวิวแค่ gamepass ที่ ผมมีอยู่ตอนนี้ทั้งหมดเลย ทุกอย่างเลย หรือ gamepass ไหนที่ผมรู้ก็ เอามาด้วย แค่นั้นแหละ ง่ายๆดี คลิปนี้มีแค่นั้น รีวิว gamepass
Okay.
เบื้องต้น gamepass ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมี เอ่อ กี่อันวะ ขอลองไปนับดูก่อนนะแป๊บนึง โอเค ได้ข้อสรุปมาแล้ว ตอนนี้ gamepass ของผมมีอยู่เจ็ด gamepass ซึ่งถือว่า น้อยหรือมากก็ ไม่รู้เนาะ แต่ถ้า ทั้งเจ็ด gamepass นี้ท่านผู้ชมรู้แล้วก็ ก็ขออภัยแล้วกัน เพราะว่า ตอนนี้บ้านผมมันจนมากๆเลยนะ ก็แบบโคตรจนอะบ้านจนจริง จริงๆนะ ไม่ได้รวยเลย ไม่ได้อวดรวยนะ จริงๆ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ประชดนะ คือตอนนี้ไม่มีเงินจริงๆละ ตอนนี้ Robux ของผมเหลือยี่สิบห้า Robux ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
Okay.
ใครที่สามารถ donate ได้ก็ ขอขอบคุณมากจริงๆนะ แต่ donate ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะผมรู้ ผมไม่มีใครอยาก donate ให้หรอก เนาะ ใช่ไหม <laughs> เออช่างแม่ง ถึงยังไงซะ ถึงผมจะมีเจ็ด gamepass แต่ผมก็ยังรู้นะว่ามีบางคนที่ ยังไม่เคยเติมเหมือนกัน ซึ่งเป็นพวกน้องๆแหละ เหมือนผมเมื่อก่อนนี้ที่ เออไม่เติมเลยสักครั้ง เพราะโคตรจน ไม่ดิ เป็นเพราะยังเด็กอยู่นะ น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่พอเริ่มเติมโตก็ สามารถเติมได้นิดหน่อย แต่ก็ยังเติมได้ไม่เยอะ เพราะว่ากูจน โอเคมา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ใครที่ยังไม่มี gamepass สักอันแล้วอยากรู้ว่า gamepass อันไหนเป็นยังไง ก็ มา จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะ
Okay.
เริ่มกันที่ gamepass แรก เป็น gamepass More Point เป็นยังไง ไปดูกัน ครับเกม gamepass More Point ซึ่ง gamepass อันนี้ช่วยให้เกี่ยวกับให้เราได้ point ที่ขึ้นตามหน้าจออันนี้เยอะขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า ใช่แล้วครับ ถ้าท่านผู้ชมซื้อ gamepass More Point มา ท่านผู้ชมจะได้ point คูณ หนึ่งจุดห้า ตามนั้นหรอครับ นี่แหละคือ gamepass More Point หนึ่งจุดห้า สำหรับผมนะ ห้าดาว ให้ผมให้เลย ห้าดาว ทำไม หนึ่ง คือมันแบบดีมาก ดียังไงก็มันตอนแรกนะ คือเวลาเรา wall boost หนึ่งครั้ง มันได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยเลยก็ว่าได้นะ คือไม่ถึงหนึ่งร้อยมั้ง หรือไม่ก็ถึงนิดหน่อยอะแต่ส่วนตัวของผมนะ ซื้อมาปุ๊บคุ้มมากๆ
Okay.
คือราคาของมันอยู่ที่สองร้อย Robux ใช่ละ สองร้อย Robux นี่ถือว่าแพงไหมนะ น่าจะแพงอยู่ เฮ้ย แต่มันเติมแค่ห้าสิบก็ได้แล้วมั้ง สองร้อย Robux เนี่ย แต่คือจะซื้อก็ซื้อนะ ไม่ซื้อก็คือไม่ซื้อ แต่ส่วนตัวนะ
Okay.
ซื้อเถอะ คุ้มมาก บอกตามตรง คุ้มมากๆ gamepass อันเนี้ย ช่วยบวกเงินเราได้เยอะมาก น่าจะเห็น point ของผมตอนนี้แล้ว ใช่ไหม สิบล้าน ซึ่งมาจาก more point หนึ่งจุดห้า คูณ อย่างเดียวเลย
Okay.
ใช่ มาสรุปเลยว่า more point หนึ่งจุดห้า นี้ดีมาก ตบมือ แค่นี้แหละ มันจะช่วยคูณ point ของเราเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นี่เหมือนมันน้อยนะ แต่สำหรับผมนะ มันคูณได้เยอะมากๆ ถ้าเราทำ combo ห้านะ บอกตามตรงได้ทีพัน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 ไปเรื่อยๆอ่ะ จนแบบหนึ่งแสนเนี่ย เออ จิ๊บจิ๊บหนึ่งแสนนะ บอกเลยจิ๊บจิ๊บหนึ่งแสนนะ ง่ายหนึ่งแสนนะ ถ้ามี more point โอเค อย่างต่อไปกันเลย อย่างต่อไปนะครับ เป็น Radio ซึ่งอันนี้เป็น gamepass ที่จะบอกว่าไงเดียคุ้มหรือไม่คุ้มมันแบบ ผมน่าจะให้สักประมาณสองดาวแล้วกันนะ ทำไมน่ะเหรอ Radio gamepass อันนี้คืออะไร คือลำโพงครับ ลำโพงที่เอาไว้สำหรับเปิดเพลง ใช่ มันช่วยให้แบบเราฟังเพลงได้ มันก็ดีนะ แต่ผมว่านะ เพลงเนี่ย ถ้าใครอยากฟังจริงๆ ไปเปิดที่ YouTube เอาก็ได้นะ ใช่ แค่นั้น คือมันไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยนะเรดิโอเนี่ย มันช่วยแค่เปิดเพลงเท่านั้น แล้วเพลงเราสามารถเปิดที่ YouTube ได้ฟรี แล้วก็ได้ทุกเพลงด้วย บางทีใน Roblox มันก็อาจจะไม่มีทุกเพลงด้วยซ้ำ ซึ่งไม่คุ้มนะ เรดิโอเนี่ยผมว่านะ มันเอาไว้สำหรับมาซื้อมาปาร์ตี้ เปิดเพลงปาร์ตี้กับเพื่อนตึงๆอะไรนั่นแหละ แบบเป็นสาย dance แบบทับ dance อืมอะไรประมาณเนี้ย กูตกเลยเนี่ย คือสรุปเลยเรดิโอนี่ไม่คุ้มครับ ง่ายๆสำหรับผมนะ ไม่คุ้ม แต่มันราคาถูกอยู่ แปดสิบ Robux ใครบ้านรวยก็ซื้อๆไปเถอะ <laughs> โชว์ความบ้านรวยแค่นั้นจบ แต่ไม่คุ้ม ซื้อมาแล้วไม่มีความคุ้มเลย เปิดได้แค่เพลงแค่เนี้ย โอเคครับ ไปอย่างที่สามกันเลย let's go โอเคครับ อย่างที่สามนะครับ ก็คือ free running ซึ่ง free running อันนี้ ห้าดาวผมน่าจะให้สักสี่ดาวนะครับ เพราะหนึ่งเลยคือมันเท่มาก free running นี้มันทำอะไรได้ ก็แบบนี่ไงครับ ตีลังกาบนอากาศ ฮึบ ฟลิปหลัง ฮึบ แล้วก็
Wow.
ปั่น ฮึบ นี่ ประมาณนี้ อันนี้คือผลของ free running แล้วทำไมผมถึงให้สี่ดาว เพราะมันเท่
Okay.
ทำไมอีกหนึ่งดาวหายไปไหน เพราะว่าถึงจะทำให้ดูเท่ แต่คุณรู้ไหมว่ามันช่วยอะไรได้บ้าง ใช่แล้ว ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นอกจากความที่ที่เราชอบเองแค่นั้น ไม่ได้บวกเงินเพิ่มอะไรสักนิดนึง ไม่มีอะไรดีเลย เนี่ย เงินไม่บวก ไม่มีอะไรบวก ไม่มีสักอย่าง สิ่งที่มีก็คือความเท่ที่ว้อตีลังกา ตีลังกาบนอากาศ นี่ตีลังกา นี่ โอ้โห อย่างเท่ มีแค่นี้ครับ แต่ผมก็ให้สี่ดาวนะ เพราะว่าสำหรับผมแล้วมันก็เท่อยู่นะ เท่มากๆ แต่ก็ประโยชน์ไม่ค่อยมีเลย เอาง่ายคือไม่มีประโยชน์เลย จบ ก็แค่นี้แหละ เกมให้อันเนี้ย ที่ทุกคนบอกมาว่ามันทำยังไงถึงจะตีลังกาบนอากาศได้ ก็ gamepass อันนี้แหละครับ ซึ่งราคามันอยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่วะ ราคามันอยู่ที่หนึ่งร้อย Robux ใช่แล้ว ถูกมากๆ ถูก ห้าสิบบาทก็ได้ ยี่สิบบาทก็ได้แล้วมั้ง ถูกมาก หนึ่งร้อย Robux เนี่ย แต่ซื้อมาก็น่าจะเอาไปซื้อชุดเสื้อผ้ายังจะดีกว่าอีกละมั้ง โอเค ไป อย่างต่อไปเลย โอเค อย่างที่สี่นะครับ Binocular มันคืออะไร ไม่น่าจะมีใครรู้จัก และอย่างผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ I don't know ผมไม่รู้ หรือในชื่อภาษาไทยนั่นก็คือกล้องส่องทางไกล อันนี้นี่เอง เมื่อท่านผู้ชมซื้อมาแล้ว ให้กดไปที่เกียร์ แล้วก็เลื่อนลง แล้วก็อันนี้เลยครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ Binocular มี S ด้วย ใช่ครับ กด กดเข้าไป กด ปึ๊บ เพื่อเป็นการใส่ เสร็จแล้ว ให้ท่านผู้ชมกด Z อ๋อ ซูมได้ สามารถดูทิศทางที่เราจะไปได้ ส่วนตัวของผมนะ ผมให้สี่ดาวเหมือนอันที่แล้วเลย มันช่วยให้เราดูเส้นทางหรือดูอะไรได้ระยะไกลเลย แบบเห็นหมดเลยเนี่ย เนี่ยซูมได้ไกลมาก แต่มันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันครับ มีประโยชน์แค่ดูทางแค่นี้ มันไม่ได้เพิ่ม point หรือเพิ่มอะไรเลย แค่ไว้ดูสำรวจคนอยู่อยู่ที่ไหน อย่างเช่น ผมไปที่สูงๆแบบ ตรงเนี้ย ก็แบบสามารถส่องได้ ส่องไปที่ไหนก็ได้ นี่ นี่แหละ คือข้อเสียของมันตอนกลางคืน จะมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นอะไรดำๆอะไร เงาเงาทั้งนั้น ซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์มาก มีประโยชน์แค่ส่องดูทางไกลแค่นี้ เนาะ แต่ว่าบอกเลยถึงจะสี่ดาวนะ แต่ราคาคุ้มมาก สิบ Robux <laughs> คุ้มมากๆเลยนะ สิบ Robux เนี่ย เนาะ ลองไปซื้อเล่นๆเอาก็ได้ เนี่ย เอาไว้ซูมดูเพื่อนดูอะไรดูทางดูอะไร แล้วแต่ แบบซูมได้ไกลมาก คูณสิบห้าเนี่ย
Wow.
ช่างแม่ง ไป อย่างต่อไปกันเลย อย่างที่ห้าเนาะ
Okay.
อย่างที่ห้านะครับ อันนี้เป็นทีเด็ดเลย Power Grip หรือ Google มันแปลมาให้กูว่าปลั๊กไฟ เป็นไง ปลั๊กไฟครับ ปลั๊กไฟ มันดูแปลกๆนะ เอาปลั๊กไฟมันเล่น parkour มันก็ดูแปลกๆนะ เอาเป็นว่าเรียกว่า Power Gift แล้วกันนะ ก็มันคืออะไร นี่ไงครับผม ตรงนี้เลย นี่ทางซ้ายของผม เห็นไหมครับ นี่แขนซ้ายผมเอง อันนี้ อันนี้คือ Power Gift ซื้อมาแล้วให้ท่านผู้ชมกดไปที่เกียร์ข้างบนนี้ก่อน ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมา ให้สุดเลย ก็จะเจออันนี้ เห็นไหม ก็กดคลิกเข้าไป ปั๊บ แล้วมันก็จะสวมแขนเราเลย โอเคครับ ห้าดาว ให้เท่าไหร่ หก ทะลุเลยครับ อันนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยครับ gamepass อันเนี้ยแบบ โอ้โห โอ้โห ไม่ โคตรดีครับ gamepass อันเนี้ย บอกเลยผมชอบมากๆ แต่ราคาอาจจะจุกหน่อยนะ สามร้อยห้าสิบ Robux มันจุกสำหรับผมนะ แต่สำหรับใครที่บ้านรวยก็ ซื้อได้นะ ดีมาก อันนี้คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้ม ผมให้หกดาวเต็มห้าเลย อันนี้บอกเลย คุ้มมากอันเนี้ย ซึ่งประโยชน์ของมันหนึ่งเลย เวลาเรา wall run ใช่ไหมครับ นี่ เห็นหลอดสีเขียวๆข้างล่างไหม เมื่อกี้นี้มันลดไปอย่างรวดเร็วมากเลย โอ้โห เร็วมากจริงนะเนี่ย สุดยอดเลย เร็วมาก บอกเลย แต่เมื่อเรามี power gift หรือปลั๊กไฟของเราแล้ว มันจะเห็นไหม โอ้โห อยู่ได้นานมากวอลลันอะ โอ้โห มากกว่าห้าวิอีกนะเนี่ย ถ้ารวมกับการถอยหลังแล้วด้วยเนี่ย อื้อหือ บับ โอ้โห อย่างไกลอะ บอกเลย
Wow!
ไกลมาก ดีมากเลย Power Gift วันนี้ มีวอลลันแล้วใช่ไหม ยังไม่พอประโยชน์ยังมีอีก ก็คือ จับตาดูให้ดี เมื่อเราถอดปุ๊บ วอลบูทไป no วอลบูทไม่ได้ครับ แต่ถ้าเรามีอันนี้แล้วก็ ดูให้ดี งอ วอลบูทได้ ใช่ เวลาที่เรากำลังหล่นอย่างนี้ สามารถวอลบูทกลับคืนมาได้ ว้า อย่างเฟี้ยวอ่ะ จะเฟี้ยวไปถึงไหน เนี่ย ฮึบ นี่ ว้า อย่างโหด ปั๊บ เห็นไหม เนี่ย น่าจะมีท่านผู้ชมหลายคนที่งงกับสิ่งนี้ เฮ้ย ทำไมผมวอลบูทไม่ได้เวลาตกแล้วอ่ะ ก็เป็นเพราะต้องซื้อ gamepass ครับ และอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราตกนะ ไม่ใช่ว่าวอลบูทเลยนะ ตาย สำคัญคืออย่าลืมกด shift ด้วยนะ เนี่ย shift ปั๊บ อ่า ก็แค่นี้แหละครับ gamepass นี้ ให้หกเต็มห้าเลย บอกเลย ผมชอบมาก มีประโยชน์ในการ free running ทำท่าแบบเท่ๆ trick hard trick ได้ difficult trick อะไร หรือ อืม แบบ free running แบบโหดๆ เก็บ point ได้ดี อะไรประมาณเนี้ย โอเค นี่แหละ gamepass อันนี้ very good ไปอย่างต่อไปเลย อย่างต่อไปนะครับ คือ Rainbow ยู ไอ คืออะไร ข้างบนนี้ไงครับ นี่ตรงเมาส์ผม กดคลิกหนึ่งครั้ง อ่า แค่นี้ครับ อืม เอ๊ะ มันคือ gamepass ด้วยเหรอครับพี่ ใช่ครับ มันคือ gamepass gamepass ที่ทำให้ช่องตรงนี้เป็น rainbow ครับ แล้วมันเท่าไหร่อ่ะ สาม Robux ใช่ครับ สาม Robux ช่วยอะไรได้มั่ง เพิ่มสีสัน จบ ไปอย่างต่อไปเลย อย่างต่อไปนะครับ Emote Pack น่าจะใช่นะ Emote Pack มันคืออะไรครับพี่ ก็คือการทำท่า pose แบบเท่ๆ เช่นท่า Chill Sit ก็นะ โคตรจะเท่เลยนะ สำหรับอันนี้ผมน่าจะให้สักสี่ดาวเหมือนกัน สี่เต็มห้าดาว ทำไมอีกดาวหนึ่งหายไปไหนครับพี่ แน่นอนเหมือนกับ Free Running กับ Radio เลยก็ไม่ Radio มันสองดาวนี่หว่า เหมือนกับ Free Running เลย กับกล้องนั่นแหละ คือมันช่วยอะไรไม่ได้เลย นอกจากทำท่าเท่ๆไว้เปิดคลิปเอาไว้แบบ เอ เอฟ เค อะไรพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งมัน you cannot use emote here คือมันคนอื่นจะมองไม่เห็นว่าเราทำท่าแบบนี้ไง แบบถ้ามีคนวิ่งมาว่าว่าเฮ้ยเพื่อนมึงยืนทำไม ฮะ ผมนั่งอยู่นะ แต่เพื่อนจะเห็นเรายืนแบบตัวนิ่งเลย ประมาณนั้น โอเคก็ เอ้ยเดี๋ยว ยังไม่จบ ไออีโมจิอันนี้มันมีหลายท่ามากนะ เดี๋ยว ผมไปดูให้ว่ามันมีท่าอะไรมั่ง ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไว้ให้แล้วกันนะว่ามันต้องทับทับคำสั่งอะไรบ้าง เดี๋ยวผมลองเอายกตัวอย่างอีกอันหนึ่งมาดูแล้วกันนะ เช่น learn sit ก็แบบ learn sit ก็อืม ก็ประมาณนี้เรือนติด มันมีหลายท่ามากนะ ผมจะขึ้นรูปภาพไว้ให้แล้วกันนะ โอเค ก็ไปอย่างต่อไปกันเลย แล้วก็มาอย่างสุดท้ายกันเลยนะครับ บ็อกซี่โคล่า ใช่ บ็อกซี่โคล่า อันนี้ ก็คืออันนี้ไง งอบ อ๋อ งอบ เออ ประโยชน์ของมันคืออะไรครับพี่ ฮึบ มับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ใช่แล้วครับ เลือดท่านผู้ชมจะเต็มเลย เมื่อเรากินบ็อกซี่โคล่า ไม่ดีไม่เต็ม มันจะเพิ่ม ให้กี่เปอร์เซ็นต์ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ ห้าดาว ห้าผมให้ห้า เพราะมีประโยชน์อยู่ ถ้าท่านผู้ชมลองดู ลองเลือดลดดู ปั๊บ แล้วลองนั่งแบบนี้ มันจะแบบเพิ่มเลือดช้าใช่ไหม ใช่ แต่ถ้าเกิด ปั๊บ กินโคล่า หวัดเต็มเลย เอายังไงล่ะ เนี่ย ดูนะ บอบ เลือดสีแดง งอบ เกือบเต็มอะ แล้ว ข้อเสียของการเลือดลดแบบเหลือหลอดสีแดง มันจะเดินไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เดินช้า แต่พอกินปุ๊บ งวบ เป็นไง อ๋อ โคตรเจ๋ง บ็อกซี่โคล่า เจ๋งมาก บอกลำตรงเจ๋งมาก บ็อกซี่โคล่าเนี่ย โอ้โห แบบเพิ่มเลือดได้แบบ เออ แต่ถ้าตายนี่มันเพิ่มไม่ได้อะ เฮ้ย ใครบอกว่าตายเพิ่มไม่ได้ มับ กิน อ้าว อ๋อ ต้องกินก่อนตายครับ ฮึบ มับ อ๋อ มันไม่เพิ่มนี่ว่า แล้วทำไมตอนนั้นกูทำได้ โอเค ก็ gamepass บ็อกซี่โคล่านี้มีราคาอยู่ที่ ห้าสิบ Robux ครับผม ไปซื้อมาได้นะ ถือว่าคุ้มอยู่ เพราะว่า มันช่วยให้เรา free running ไม่ขัดแบบ เวลาเราเลื่อนรถปุ๊บ มันเลือดสีแดงมันเดินไม่ได้ก็ มันจะขัดการ free running เราก็ให้กินบ็อกซี่โคล่าเลยครับ ก็แค่นั้นละครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ถ้าชอบการรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็นะที่หายไปนาน ก็มีอะไรมากก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อละ ไปละ บ๊ายบายครับผม